โอเคทุกคน ถือว่าตอนนี้รถแมคโครแปลงทางก็มาฮอดจุดแล้วเนาะ มีแต่สิเริ่มดำเนินการขุดเลย ตอนนี้เลิกประมาณสามเมตรเนาะ แต่ยังบ่พบเทื่อเนาะ สบายดีสบีดายนะ พบกับต้นอินทจักร ช่องลาวบานา Channel เนาะ ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปไปหลายมื้อเติบเนาะ เนื่องจากว่าบ่มีเวลา อยู่แต่ในป่า เดี๋ยวมื้อนี้ มื้อนี้สิพาทุกคนไปขุดหาสมบัติเนาะ เดี๋ยวสิเอาเอาแมคโครไปขุดหาสมบัติ ได้จุดพิกัดใหม่มาเนาะ บ่ฮู้ว่าสิพบสมบัติหรือบ่เนาะ เดี๋ยวไปติดตามนำกันเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เรากำลังเอา จี พี เอส เนาะ ไปซอกหาจุดที่จะขุด ลองเบิ่งว่าสิพบหรือบ่ เดี๋ยวรอท่าติดตามนำกัน ตอนนี้แมคโครมาจอดท่าแต่เช้าแล้วเนาะ ที่จะรอท่าที่จะขุดเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้กำลังซอกหาจุดยังบ่พบเนาะ เดี๋ยวถ้าพบแล้วก็สิเอาแมคโครไปขุดเลยบ่ฮู้ว่าสิพบสมบัติหรือบ่เนาะ รอท่าติดตามนำกัน บรรยากาศห้วยน้ำเนาะ เฮ้ย ไอ้แรกตัด เจ้าลงทางนั้นก็ได้ ลงบนเพียงขึ้นมาไปเลย ข้ามห้วยมาเลย หรือว่าเจ้าย่าง เออ เจ้าย่างมาพี่ก็ได้ เออ ได้ได้ เออเออโอเคทุกคน ตอนนี้พบพบจุดแล้วเนาะ พบจุดที่จะขุดละ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน รอรอลุ้นเนาะ รอลุ้นนำกันว่าสิพบแห่หรือบ่ โอเคถือว่าจุดนี้เนาะที่จะขุดเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้กำลังสิแปลงทางเข้าไปเนาะ จุดมันอยู่ไหนฮะเนาะ อยู่ไหนอยู่ไหนฮะเนาะ เอาสิขุดแบบขุมแบบขุมสร้างเป็นแบบขุมสร้างแบบเลิกเลยแหละ บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่เนาะ รอท่าติดตามนำกันเด้อ โอเคทุกคนถือว่าตอนนี้รถแมคโครแปลงทางก็มาฮอดจุดแล้วเนาะ มีแต่สิเริ่มดำเนินการขุดเลย เราสิขุดเป็นลักษณะเป็นขุมสร้างเนาะขุมสร้างเลิกเท่าที่จะขุดเลิกได้เนาะ เดี๋ยวรอรอท่าติดตามเนาะว่า สิพบสมบัติหรือบ่เนาะ สมบัติของเราก็คือแร่เหล็กเนาะ ตอนนี้เลิกประมาณสามเมตรเนาะแต่ยังบ่พบเทื่อเนาะ เดี๋ยวรอท่าติดตามอีกจักหน่อยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิพบหรือบ่เนาะ โอเคเนาะถือว่าคุมทำอิฐนี่ถือว่าฟาวเนาะบ่เห็นเนาะ เอาขุดเลิกประมาณ สี่ห้าเมตรเนาะ สี่ห้าเมตรแต่บ่เห็นเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการถมคืนเนาะเพราะว่าย่านสัตว์ย่านหยัง ลงมาตกเนาะ เดี๋ยวเราสิถมคืนเนาะ เพื่อป้องกันสัตว์ ก็คือตัวงัวตัวควายของประชาชนอยู่เขตนี้เนาะย่านมันมันมาตกตรงนี้ก็ถือว่าตายเลยแหละ เดี๋ยวเราจะไปขุดอีกขุมหนึ่งเนาะอยู่ฝากเบื้องนั้นเนาะ อยู่ฝากเบื้องนั้นเนาะเราถ้าติดตามมากันว่าสิสิพบอีหยังหรือบ่เนาะ โอเคทุกคนเนาะ เราสิขุดอยู่นี่อีกจุดหนึ่งเนาะ ตัวนี้จะแบบขุด อีกสองขุมผ่านมาหันมันขุดเลิกบ่ได้เนาะเนื่องจากว่ามันเบื่อมแล้วก็มีน้ำหลาย จุดนี้เราย้ายขึ้นมาขุดอยู่อ่าแถวอ่าวตีนภูนิดหนึ่งเนาะเพื่อ บ่ให้มันมีน้ำเนาะ บรรยากาศก็แบบเป็นทุ่งนาเหือเนาะ สภาพ เป็นทุ่งนา ที่ว่าเฮ็ดนาบ่ได้ปลูกข้าวบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเบื่อม บรรยากาศรอบๆเนาะ โอเคทุกคนรอท่าติดตามนำกันบางอีกเนาะว่าสิพอหรือบ่คมเนี่ย อ่าตัวนี้นี่สิเป็นขุมค่อนข้าง ค่อนข้างเลิกแล้วก็ใหญ่เนาะรอเบิ่งว่าสิพบหรือบ่เนาะ ภาวนาให้มันพบเนาะ โอเคเนาะถือว่าฟาวเนาะมื้อนี้บ่ประสบผลสำเร็จเนาะเฮามาขุดอยู่ประมาณ สองสาม ขุมเนาะ เอ่อบ่บ่พบสมบัติเนาะแล้วก็คือว่าบ่พบแร่เหล็กเนาะ เพราะว่าก่อนที่เฮาสิมาขุดนี่เฮาได้ข้อมูลจากการเฮ็ดธรณีฟิสิกส์เนาะ อ่าค่าแม่เหล็กมันขึ้นโซนนี้เนาะก็เลยใส่รถจกมา มาขุดเบิ่งเนาะบางทีมันอาจจะอยู่ลึกก็มีเฮาขุดรถจกขุดบ่ถึงก็มีเนาะ มีแต่ต่อไปเฮาสิทำการซีเจาะเนาะเจาะเบิ่งว่ามันอาจจะอยู่ลึกบ่หยังหั้นนะ โอเคเนาะคลิปนี้เนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันมีแต่สิพยายามซอกให้มันพอเนาะแล้วสิถ่าย ถ่ายเป็น มาให้เบิ่งอีกบัดหนึ่งเนาะ เอ่ออย่าลืมเข้าไปกดติดตามเด้อเพื่อติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบใจหลายๆสบายดี